สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการฆ่าบอสดอทมูนกันนะครับ
ทำน้องยิ่งทางไก่เลย โดดมูครับ
จะอ้วก
วันนี้เราจะมา
ดอทมูน โหดที่สุดเลยเนี่ย
ข้าว่าดอดมุนก็คือ
บอสจังเกิลกันนะ ดูสิครับมันเล่นตัวละมันเล่นตัวละมันเล่นตัวละเรือ
ค่ะ ห้องแข็งนะครับวันนี้เราก็จะพูดชมกัน
ทรงมีแนวไทยได้บ่เก่ง
หวาน ไอ้โง่
ก็ได้มาเอา
เออเอา
นะครับ เดี๋ยว ผม
ภาคโกงนะครับนำมากายเนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะ มันเล่นภาคโกง เดี๋ยวที่เราที่ไว้เท่าไหร่แล้ว เปิดดูมอไหม
คุณผู้ชมก็ไม่เชื่อหรอก
อย่าเชื่อมันนะครับ มันเล่นภาคโกงครับอย่าว่ามันหรือว่ามันเล่นภาคไม่โกงนะครับมันภาคโกงครับมันโกงอัตโนมัติครับ
ได้แล้วครับ
ผมก็มีนี่แต่ผมลบออกแล้วผมเล่นภาพไม่โกงดีกว่า เพราะมันขี้โกงคุณผู้ชม ใช่ไหมน้องไก่ ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่แล้วถูกตีนนะขอโทษที่ว่าคำหยาบ ว่าคำหยาบหลัง ไทยผสมแล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอนมืดเลยนะครับ อันนี้มันก็จะใกล้จะมืดแล้วนะครับ ใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวผมก็จะเตรียมบอสไว้นะครับ ส่วนคนหนึ่งก็ดูวิดีโออยู่นะครับ อันนี้มันก็จะใกล้มืดแล้วนะครับ คนหนึ่งก็ดูวิดีโอที่เขาอัดอยู่นั่นแหละ นะครับ อันนี้เป็นพี่ของผมนะครับ วันนี้จะมีคำหยาบมากนะครับ
ถ้าโดนวันไหน4 นาที
นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ที่ผมเล่นด้วยกันนะครับ อันนี้ จำได้ไหมคลิปกันก่อนนะครับ ที่ผมเล่นด้วยกันนะจำได้ไหม อะไรครับ ที่เคสลามครับ เขาหยิบนี่ สอนวิธีการใส่ของเลยครับพักก่อนๆนะ ต้องให้คนไม่ใช่ คนที่เป็นเจ้าของเชิร์ตนะครับ เจ้าของแมปอะไม่ได้เสกครับเป็นคนอื่นครับเสก ครับ เดี๋ยวรอมืดครับ มาแล้วครับ
ถ้าหลินมือวานดิ
วันนั้นแล้วครับที่ผมเล่น ดีมากใช่ไหม โอ้ขี้โกงขี้โกงครับขี้โกง มังกรมาครับ สลามจูบสลามมา มึงมามึงมามาแล้วครับ มาแล้วครับมันมาแล้ว มันมาแล้วครับ บอสกล่องของขวัญ บอสเป็นบอสดอนมูนครับ
ดอดมูนว่าแมงสิ
บอสดอนมูน บอสดอนมูน
ดอดมูนกับบักอื่นเด้
อันนั้นพัมกินเนี่ย
บอดอดมูนก็เป็นตัวไม่ดำมันเด้ ตัวไม่ดำมันเด้
อ๋อนะ
ดอดมูนไหม เขาอันนี้ถือว่าบอลยังก่อน
ของขวัญเด็ก <laughs> นะครับ
บอลของคนเดินบอลก็ของคน ผมก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันครับ นั่นนะครับหัวหน้าก็จะมาแล้วทำไมไม่ใช่ขีเป็นอาวุธเลยกาย
ต้องไม่ใช้
แต่คนหนึ่งนี่เขาจะพูดอีสานนะครับเขาจะพูดอีสานนะครับ แต่พวกผมจะพูดภาษากลาง เอ้า
เออ นะครับ เนี่ยมาเลย กาก กระจอก เอา
จบแล้ว
เอาลืมบันทึกไว้จบละ
เอออาจจะถ่ายไปหลายวิดีโอ
ไปถ่ายแบบอะไร
อะไร
แกเบื้องตอนแกถ่ายบอสแบบนี้ดีกว่า
อะไรเกมนี้ดิ
จบคลิปเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ